สวัสดีครับ ผมจะแนะนำตัวผ้านะฮะ ที่ทางลูกค้าใช้แล้วบอกว่ามันมี อาการที่แบบโดนกิ๊บหนีบแล้วมันขาด จริงๆผ้าตัวนี้มันเป็นเนื้อโพลีเอสเตอร์ จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างทนมากอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคุณสมบัติของโพลีเอสเตอร์เนี่ย ถ้าดูจากภาพประกอบนะครับ จะพบว่า ผ้าเนี่ยตัวผ้าคุณสมบัติเนี่ยมันจะทนแค่ตอนช่วงอุณหภูมิระหว่าง 20 องศานะครับ แล้ว peak สุดๆของเขาเนี่ยคือเขาทน ผ้าเนี่ยยังคงความทนทานไว้ได้ตอนที่ 50 องศา แต่สินค้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทางลูกค้าเนี่ยกรองด้วยระดับกี่องศานะครับ ถ้าเกิดมันสูงกว่า 50 องศา คุณสมบัติของผ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้มันอ่อนแอลงนะครับ โดยตามเอกสารนะฮะ สมมุตินะครับว่าเขา ล้างด้วยน้ำยาล้างจานจริงๆนะครับ มันจะมีสารตกค้างที่มันอยู่บนหน้าผ้านะฮะ ถ้าเขาล้างออกไม่หมดเนี่ยนะฮะ แล้วเราเอาไปกรองต่อเนี่ย ตอนที่ไปกรองด้วยน้ำเดือดๆหรืออะไรพวกนี้นะครับ น้ำยาที่มันค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ย เมื่อผสมลงกับไอ้ตรงส่วนที่เป็นความร้อนนะครับ ก็จะทำให้ผ้าเนี่ยตรงจุดนั้นๆเนี่ยมันเกิดความอ่อนแออย่างมาก แล้วอาจจะละลาย หรืออาจจะเป็นรอยขุย หรืออาจจะเป็นรอยแตกออกมาได้ครับ ซึ่งตรงนี้ต้องให้ความระมัดระวังอย่างยิ่งครับผม แต่ถ้าผ้าขาดเพราะเกิดจากการหนีบกิ๊บเรามีทางแก้โดยวิธีนี้ครับ ก็คือการนำผ้าเนี่ยครับมาจับอย่างเงี้ยครับ มาจับลักษณะนี้ คือมาหุ้มมันอีกทีหนึ่ง มาหุ้มมันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราถึงจะเอากิ๊บหนีบ อย่างเงี้ยครับ เพราะกิ๊บมันจะไปโดนตรงตัวผ้า พวกนี้ผ้าพวกนี้ค่อนข้างหนานะครับ เนี่ยลาย pattern มันเป็นอย่างนี้เนี่ยผ้ามันจะค่อนข้างหนา นะฮะแล้วก็ใช้ในงานกรองพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ในงาน filter press ลูกค้าถ้าเกิดกรองแบบเดียวกับตัวนี้คือกรองประมาณ100ไมครอนแล้วล้างน้ำออกเนี่ยมันอาจจะ ล้างออกยากต้องซักต้องขยี้พวกนี้นะฮะพวกนี้มันกรองนี่มันเห็นไหมฮะมันไม่มีรูพรุนเลย นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะล้างออกยากนิดนึงแล้วก็จะมีผ้าที่แบบว่าดู อีกแบบนึงก็เนี่ยมันถ้าเราดูใกล้ๆเห็นไหมฮะเห็นลายผ้าไหมฮะ เนี่ยอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนา เราเนี่ยมักจะทำอย่างนี้ฮะ เรามักจะมันเหน็บอย่างเงี้ย แล้วเรากิ๊บกับอะไรมาหนีบมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ หนีบแน่นๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่า ตอนใช้งานเนี่ย ตอนลูกค้าไปใช้งานไปหนีบไปตรงกระมังหรือว่าหนีบตรงขอบถังอะไรพวกนี้นะฮะก็หนีบร่วมไปเลยอย่างเงี้ยฮะแต่บางครั้งลูกค้าผมหลายคนเนี่ยก็คือใช้วิธีเย็บไปเลย เย็บเป็นขอบผ้าอย่างนี้ไปเลยเนี่ยฮะเดินจากตรงนี้เย็บตรงนี้ไปเลย นะครับมันก็จะ แน่นกับตัวนี้ไปเลยแต่การเดินจักรอันนี้แน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่ายและมีค่าผ้าด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางลูกค้าลองพิจารณาดูนะฮะผ้าสักหลาดจะหน้าตาแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะสักๆอย่างนี้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันซักออกยากนะมันเป็นขนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะมันซักออกยากนะ มันไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ซักออกง่ายกว่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะสมมุติว่าลูกค้าซื้อไนล่อนแบบนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันก็คือตัวนี้มันก็จะ มันเส้นด้ายมันก็ใหญ่หน่อยมันจะแข็งหน่อยแต่ที่แน่ๆถ้าลูกค้าจะนำไปขึงอย่างนั้นผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีตัวอะไรหุ้ม ไว้ด้านนี้ก่อน หรือลูกค้าวิธีง่ายที่สุดลูกค้าจะลองก่อนก็ได้ก็คือมีเศษผ้าไหม มีผ้ายีนมีอะไรไหมมีผ้ายีนไหม ลองใช้ดูก่อนว่าหนีบแล้วผลของมันเป็นอย่างไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันหนากว่าผ้ายีน ตัวนี้มันจะหนากว่าผ้ายีนนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเวลาไปใช้ในงานอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันจะดูสะอาด นะผ้ายีนมันจะดูไม่เหมาะใช่ไหมฮะเพราะผ้ายีนมันมีสีน้ำเงินนะครับ ก็อันนี้มันจะดูสะอาดกว่าแล้วมันเป็นที่ยอมรับแล้วมันมีการทดสอบไปแล้วว่ามันใช้งานอาหารได้อย่างเงี้ยครับรอบหน้าถ้าลูกค้าซื้อเป็นในตัวโพลีเอสเตอร์ตัวนี้ไปเนี่ยก็แนะนำว่าลองเอาผ้ายีนน่ะมันเหน็บปิดอย่างนี้ก่อน นะครับแล้วค่อยหนีบ นะลองดูซิว่ามันยังมีอาการเดิมอยู่ไหมถ้ามันไม่มีอาการต่อมาค่อยมาซื้อตัวนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยครับผมแนะนำว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ